สวัสดีครับ ผมนาย Kritsana Rodklang ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอการออกแบบโปรแกรม PLC และจำลองผลผ่านโปรแกรม Cad_Simu และ PC_Simu ครับ โดยโปรแกรมที่ผมออกแบบมาก็จะทำการแยกขนาดกล่อง 2 ขนาดครับ ขนาดเล็กและขนาดใหญ่ โดยที่กล่องจะเลื่อนผ่าน conveyor มา หลังจากนั้นเซ็นเซอร์ 2 ตัวนี้ก็จะอ่านครับทำให้กระบอกสูบคัดแยกครับ โดยที่กล่องขนาดใหญ่จะใช้กระบอกสูบตัวที่ 1 ผลักไปด้านขวามือและผ่าน conveyor ไปเพื่อที่จะจัดเก็บ ส่วนกล่องเล็กนะครับ ก็จะใช้เป็นเซ็นเซอร์ฝั่งซ้ายมือนะครับ ตัวที่ 1 ก็จะทำให้กระบอกสูบตัวที่ 2 ผลักให้ลงมา conveyor ด้านล่างนี้นะครับ และจัดเก็บอีกครั้งหนึ่ง ส่วนหลังจากที่แยกขนาดกันไปแล้วก็จะนับจำนวนเพื่อแพ็คและจัดเก็บนะครับกรณีที่เป็นกล่องขนาดใหญ่ก็จะแพ็คที่ 3 กล่องต่อแพ็คและกล่องเล็กก็จะแพ็คที่ 5 กล่องต่อแพ็คนะครับ เราไปดู Input นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์3ตัว Emergency Stop ปุ่ม Stop และปุ่ม Start เซนเซอร์ตัวที่ 1 2 3 และ 4 นะครับ และจะมีเซ็นเซอร์ของกระบอกสูบนะครับ กระบอกละ 2 ตัว หัวกับท้ายนะครับ รวมกันทั้งหมดก็จะเป็นของกระบอกสูบก็จะเป็น 8 ตัวนะครับ Output ก็จะมี Conveyor 1 3 ตัวนะครับ ตัวนี้จะรวบเป็นตัวเดียวเป็น 1 ตัวนะครับ หลอดไฟ 3 หลอดนะครับ 1 2 และ 3 ครับ แล้วก็กระบอกสูบอีก 4 ตัวครับ ก็จะไปดู ladder กันก่อนเลยนะครับ ที่ตาราง Input Output นะครับ Input I0 ก็จะผมจะใช้เป็นสวิตช์ Emergency Stop ปุ่ม Stop ปุ่ม Start และเซนเซอร์ตัวที่ 1 ถึง 4 นะครับ ส่วน Input I1 นะครับ ผมจะใช้เป็นเซนเซอร์ของกระบอกสูบนะครับ หัวกับท้าย อย่างเช่นกระบอกสูบตัวที่ 1 ก็จะเป็น CS1_1 ตัวนี้จะเป็นหัวนะครับ ส่วน CS1_2 อันนี้ก็จะเป็นท้ายนะครับ ก็ตามลำดับนี้เลยนะครับ ส่วน Output ผมใช้เป็น Q 0.0 นี้จะเป็น Conveyor ครับ Q 0.1 และ 0.2 นี้จะเป็นกระบอกสูบตัวที่ 1 ไปและกลับนะครับ ดันไปและดันกลับ 0 Q 0.3 ก็จะเป็นกระบอกสูบตัวที่ 2 แล้วก็หลอดไฟนะครับ จะเป็น Q 0.5 0.6 และ 0.7 นะครับ สีแดง สีเหลือง และสีเขียวตามลำดับครับ และ Q 1.0 1.1 1.2 และ 1.3 จะเป็นกระบอกสูบตัวที่ 3 และ 4 นะครับ ในลักษณะ ladder ที่ผมเขียนขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ เมื่อกดปุ่ม start conveyor จะทำงาน หลังจากที่ conveyor ทำงานแล้วจะกล่องก็จะเลื่อนมาเพื่อให้เซ็นเซอร์ตัวที่ 1 และเซ็นเซอร์ตัวที่ 2 อ่านนะครับ และกระบอกสูบตัวที่ 1 และกระบอกสูบตัวที่ 2 ก็จะทำการคัดแยก หลังจากที่คัดแยกนะครับ ก็เซ็นเซอร์ตัวที่ 3 และ 4 นะครับ ก็จะทำการนับ หลังจากนับแล้ว กระบอกสูบตัวที่ 3 และ 4 ก็จะทำการแพ็คและจัดเก็บอีกทีนะครับ เราไปดูโปรแกรม PC Simu นะครับ ในลักษณะนี้ เรากด Simulate เลยได้เลยครับ เราต้องกด Simulate ทั้ง 2 โปรแกรมเลยนะครับ หลังจากที่กด Simulate แล้วผมกดปุ่ม Start นะครับ เมื่อเรากดปุ่ม Start เราจะเห็นใน Ladder นะครับ ว่า Ladder ก็ทำงานเช่นเดียวกัน ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ หลอดไฟสีเขียวก็จะติด แล้วก็ Conveyor ตัวนี้ก็จะทำงานเช่นเดียวกันครับ หลังจากนั้นผมจะปล่อยกล่องออกมา ผมจะปล่อยกล่องเล็กก่อนนะครับ ในการปล่อยกล่องครับ ผมจะกดครั้งละ 1 กล่องนะครับ เพื่อที่จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ว่าโปรแกรม Simulate ออกมาผลจะเป็นเช่นไรรอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมอาจจะช้านิดหนึ่ง เราสังเกตดูนะครับ เมื่อกล่อง เล็กตัวนี้ตกลงมาแล้ว กระบอกสูบตัวที่2จะดัน กล่องเล็กให้ลงมานะครับ ในลักษณะนี้ครับ ด้านล่างจะเป็นเซ็นเซอร์ตัวที่4นะครับ เพื่อนับกล่อง ของกล่องขนาดเล็กครับ นี่นะครับก็จะนับ ส่วนกล่องขนาดใหญ่ก็จะ เมื่อลงมาแล้วก็จะ กระบอกสูบด้านซ้ายจะดันไปด้านขวานี้นะครับ line conveyor ก็จะ เคลื่อนที่ต่อไปครับ ให้ดูในลักษณะนี้ก่อนครับ เมื่อกล่องผ่านเซ็นเซอร์ก็ เคาน์เตอร์ก็จะนับเพิ่มไปทีละ1นะครับ หลังจากนั้นผมจะปล่อยกล่องมาเพื่อที่จะ ให้เคาน์เตอร์นับถึงจำนวน ที่ต้องการจะแพ็คนะครับ โปรแกรมอาจจะมีบั๊ก ด้วยนะครับ เพราะว่า สเปคเครื่อง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ กระบอกสูบดันลงไป การนับของเซ็นเซอร์นะครับ จำเป็นที่เราจะต้องให้ กล่อง ตรงนี้ห่างกันนะครับ ให้พ้นระยะของเซ็นเซอร์ ในลักษณะนี้นะครับ กล่องขนาดเล็กนะครับ ผมจะแพ็คอยู่ที่ 5 กล่องนะครับ ตอนนี้ไป 3 กล่องแล้ว กล่องขนาดใหญ่ผมจะแพ็คอยู่ที่ 3 กล่องนะครับ ตอนนี้มา 5 กล่องแล้วนะครับ เมื่อกล่องที่ 6 มาถึงจุดนับนะครับ เคาน์เตอร์จะนับไปที่ 6 และแต่กล่องที่ 6 นี้จะยังไม่ถึงที่เก็บนะครับ กระบอกสูบจะดันออกไปก่อน และกล่องที่ 6 นี้ก็จะเป็นกล่องที่ 1 ของรอบใหม่นะครับ เช่นเดียวกันของกล่องใหญ่ครับ ถ้าเราแพ็ค 3 เราก็จะต้องตั้งเคาน์เตอร์เป็น 4 ครับ เพราะว่ากล่องเราไหลไปช้า แต่ถ้าหากกรณีที่เป็น line conveyor ที่เคลื่อนที่ได้เร็วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องตั้งเกินครับ ตอนนี้ผมให้นับกล่องใหญ่ดูก่อนนะครับ ในลักษณะเดียวกัน การเก็บของกล่องใหญ่ก็จะเป็นลักษณะเดียวกับของกล่องเล็กนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ เราไปดูสัญญาณไฟกันดูนะครับ เมื่อผมกดปุ่ม stop นี้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณไฟก็จะเป็นกลับมาเป็นสีเหลือง หรือสีส้มนะครับ นี่นะครับ ถ้ากดปุ่ม emergency stop ก็จะเป็นไฟสีแดง กรณีที่เป็น emergency stop นะครับ output ทั้งหมดจะถูกตัดขาดนะครับ ดูจาก ladder ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่สัญญาณไฟก็จะเป็นไฟสีแดงก็จะติดนะครับ บางครั้งโปรแกรมอาจจะบั๊กไฟก็เลยไม่ติด นี่นะครับ ใน ladder ติดนะครับ แต่ว่าตัวนี้อาจจะช้า ครับก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ